สี่ข้อที่ควรทำเพื่อตาที่ดีไปนานๆ ไม่ต้องเลสิกก็ได้ เป็นคนธรรมดานี่ก็ได้ จะให้ tip and trick ให้นะว่าทำยังไงเราจะใช้สายตาได้ เราจะถนอมตาได้อย่างไร เรื่องแรกเลยอ่ะ เวลาเราใช้จอพฤติกรรมการจ้องของเราอ่ะ มันจะกระพริบตาน้อยลงแหละ มันจะมีการจ้องเยอะ เราจะลดการกระพริบตา อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงพอใช้จอแล้วตาแห้ง ก็ให้หยอดน้ำตาเทียมไว้ นี่เป็นข้อแรกที่อยากจะบอกคุณ แล้วข้อที่สองทำยังไง ถ้าเราอยากจะถนอมตา เราอ่ะจะต้องมีการพักระหว่างใช้งาน ตาเราอ่ะประกอบด้วยกล้ามเนื้อเยอะมากเลย พอเราใช้งานสายตาเพ่งเนี่ย เกิดภาวะจ้องเพ่งเยอะก็ใช้กล้ามเนื้อเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราพักได้เนี่ยทุก ยี่สิบ นาที โดยที่เบรกช่วงพักเป็นช่วงเล็กๆ แค่ ยี่สิบ วินาที แล้วพักยังไง หลับตาก็ได้ มองไกลเปลี่ยนระยะก็ได้ หรือว่าจะลุกขึ้นไปหยอดน้ำตาเทียมก็จะได้ข้อหนึ่งผสมข้อสองเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมอตาทุกคนแนะนำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไข้หรือไม่ใช่คนไข้เลสิก ไม่ว่าจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่
ค่ะ
วัยไหนใช้นี้ได้หมดเลย ที่เขาเรียกว่ากฎ ยี่สิบ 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 นั่นเอง นี่คือข้อที่สองอ่ะข้อที่สาม อันนี้จะใช้ในเด็กมากกว่าวัยอื่นๆ
ค่ะ
เขาบอกว่าเด็กอ่ะถ้าไม่อยากสายตาสั้นขึ้นอ่ะจะต้องไม่เพ่งมากจนเกินไปและไม่เพ่งนานเหมือนผู้ใหญ่เลยกฎ ยี่สิบ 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 ต้องทำแต่แถมคือเด็กอ่ะควรจะไปออกกำลังกายข้างนอก outdoor เนี่ยวันหนึ่งให้ได้ประมาณ สอง ชั่วโมง มันจะลดโอกาสที่จะเกิดสายตาสั้นด้วย
ค่ะ
นะข้อที่สี่สำคัญมากเลยพบจักษุแพทย์นะ